อ่ะ สวัสดีเด็กๆ ก็วิชา ไอ พี เอส ที Microblock นะครับ ก็เดี๋ยวคุณครูขอทบทวนก่อนนะครับ เพราะว่าการสอนเนื้อหาเนี่ยไปต่อไม่ได้หรอก เดี๋ยวขอทบทวนกันหน่อยสิว่าใครมีสติสัมปชัญญะแค่ไหนนะครับ มามาดูกัน Create new circuit อันนี้ในเว็บอะไร Tinkercad เห็นไหม Tinkercad Cut ออกเสียงว่า cat หรือ cut ไม่แน่ใจ อ่ะ อันดับแรกระหว่างรอโปรแกรมนะครับ อันนี้เป็น LED นะครับ LED ที่นักเรียนได้จับส่วนมากก็จะได้จับตัวจริงกันไปได้แล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่บางห้องเท่านั้น น่าจะเป็นห้อง สองทับสาม หรือเปล่าที่ไม่ได้เจอกันนะครับ อ่ะ คราวนี้ LED ของจริงเนี่ยครับ คือข้าง anode เนี่ยนะครับ ข้าง anode เนี่ย คือด้านไหนครับ ด้านที่มีลักษณะขายาวนะครับ ขายาวเนี่ย anode เออ นะ โอ้ ลืมเอาปากกามา อ่ะ อีกด้านหนึ่งคือแคโทดนะครับ นะ ตัวขามัน ด้านในอ่ะ ข้างแอนโนด ข้างบนจะสั้น ข้างล่างถึงจะค่อยๆใหญ่นะครับ มันจะบาง มันจะเล็กอ่ะ ส่วนด้านแคโทดอ่ะ จะกว้าง เริ่มจะกว้างก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆแคบนะครับ แบบนี้ นะ เออ ด้านแอนโนดคือไว้ทำไม เอาไว้ไฟเข้าถูกไหมครับ ไฟเข้ามาทางด้านนี้ นะ อันนี้ทบทวนนะครับ แคโทดคือไฟออก มันเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีขั้วนะครับ เด็กๆต่อผิดทางอุปกรณ์จะไม่ติดนะครับ จริงๆมันเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าไดโอดเปล่งแสงนะครับ แต่ก็ช่างมันก่อนนะครับ อ่ะ ตรงนี้คือ LED นะครับ LED นะครับ นะ ไฟเข้าด้านนี้นะครับ ด้านแอนโนดนะครับ ออกคือแคโทดนะครับ อ่ะ คราวนี้ขอทบทวนอย่างไวนะครับ มาดูกัน ปุ๊บ นะครับ แอนโนดนะครับ นี่ตัว simulation นะครับ นี่แคโทดนะครับ อ่ะ มา ไฟมา ปุ๊บ คราวนี้แน่นอนว่านักเรียนทราบอยู่แล้วว่าถ้าต่ออย่างนี้ใช่ไหมครับ เกิดอะไรขึ้น positive นะครับ จากฝั่งแดงนะครับ วิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไปในหลอดนะครับ ออกมานะครับ ที่ฝั่งแคโทดครับ วิ่งเข้า negative ครับ คือวงจรจะติดได้ทุกอุปกรณ์ไฟฟ้า นักเรียนจะต้องต่อให้ครบ circle นะครับ กด start run simulation นะครับ แน่นอนแตกนะครับ ต้องเอาอะไรมาทำครับ ไฟมันแรงนะครับ เอา resistor มาช่วย resistor คือตัวต้านทานนะครับ ถูกปะต่อเข้าไป ตัวต้านทานไม่มีขั้วนะครับ นักเรียนต่อด้านไหนก่อนก็ได้นะครับ อ่ะ ไป กด run simulation ติด โอเคไหมครับ อันดับแรกนะครับ เพราะนั้นเวลาเดี๋ยวต้องทบทวนนะครับ เวลาไปต่อจริงเนี่ยนะครับ ต้องต่อให้ถูกนะครับนะหนึ่งอย่างนะครับ ลักษณะของมันนะครับ อ่ะ คราวนี้